สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันพุธที่ 5 มีนาคม 2025 เมื่อความเชื่อไม่เพียงพอก็ต้องจำ ในทันใดนั้น บิดาของเด็กก็ร้องทูลว่า ข้าพเจ้าเชื่อ ที่ข้าพเจ้ายังขาดความเชื่อนั้น ขอโปรดช่วยให้เชื่อเถิด มาระโกบทที่ 9 ข้อที่ 24 อ่านเอเสเคียลบทที่ 37 ข้อที่ 1 ถึง 14 อ่านพระคัมภีร์ใน 1 ปี โยชูวา 1 ถึง 4 ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ เอเสเคียลพบว่าตัวเองอยู่ในหุบเขาที่เต็มไปด้วยกระดูกแห้ง เมื่อพระเจ้าถามเขาว่า กระดูกเหล่านี้จะมีชีวิตได้ไหม เมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ตรงหน้าเขา ผู้เผยพระวจนะจึงตอบว่า พระเจ้าเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ก็ทรงทราบอยู่แล้ว กล่าวอีกนัยหนึ่งเขากำลังบอกว่า สิ่งที่เกินกว่าความเชื่อของข้าพเจ้า พระเจ้าทรงขอให้เขาพยากรณ์และเมื่อเขาทำเช่นนั้นกระดูกแห้งเหล่านั้นก็กลับคืนชีพขึ้นมา ผู้รับใช้ของพระเจ้าส่วนใหญ่รู้ว่าพระองค์ทรงทำได้ทุกสิ่ง อย่างไรก็ตามบางครั้งความเชื่อของผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็สั่นคลอนอย่างน่ากลัว บางครั้งพระเจ้าจะขอให้ข้าพเจ้าทำบางอย่าง และแม้ว่าข้าพเจ้าจะมีความเชื่อในพระองค์ ข้าพเจ้าก็จะพูดว่าคุณพ่อครับ เรื่องนี้เกิดกว่าความเชื่อของลูก พระองค์จะขอให้ข้าพเจ้าพยากรณ์เช่นกัน และข้าพเจ้าจะเชื่อฟังและปล่อยให้ข้าพเจ้าพระองค์เป็นผู้ทำให้คำพยากรณ์เป็นจริง เมื่อท่านได้ยินผู้รับใช้ของพระเจ้าพยากรณ์และมันก็อยู่เกินกว่าความเชื่อของท่าน โปรดอย่าพูดขัดแย้งกับคำพยากรณ์นั้น แม้ว่าท่านจะไม่เชื่อคำพยากรณ์นั้นจงควบคุมปากของท่าน ไม่ให้พูดต่อต้านมัน เพราะผลที่ตามมาอาจร้ายแรง ใน2พงศ์กษัตริย์บทที่ 7 ข้อที่ 19 ถึง 20 เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐ กล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ที่คำพยากรณ์ของเอลิชาจะสำเร็จ เขาเห็นคำพยากรณ์เกิดขึ้นแต่เขาเสียชีวิตก่อนที่จะได้ส่วนแบ่งจากคำพยากรณ์นั้น ในมาระโกบทที่ 9 ข้อที่ 14 ถึง 27 สาวกของพระเยซูไม่สามารถช่วยเด็กที่ถูกผีเข้าได้ และบิดาของเขาก็หมดหวัง เมื่อพระเยซูมาถึงที่เกิดเหตุ บิดาของเด็กก็ร้องขอความเมตตาด้วยความสงสัย ข้าพเจ้ารู้เรื่องนี้เพราะพระเยซูตรัสว่า ถ้าท่านเชื่อได้ ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อ แทนที่จะจมดิ่งลงในความไม่เชื่อต่อไป ชายคนนั้นร้องออกมาว่า พระเจ้า ก็พระเจ้าเชื่อที่ข้าพเจ้ายังขาดความเชื่อนั้น ขอโปรดช่วยให้เชื่อ และเขาก็ได้รับ ปาฏิหาริย์นั้น เมื่อสถานการณ์อยู่เหนือความเชื่อของท่าน จงร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า เพื่อเชื่อพระองค์ สามารถเพิ่มความเชื่อของท่านเพื่อช่วยให้ท่านร่วมมือกับพระองค์ในการให้เกิดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อย่าขัดขวางการอัศจรรย์ของท่าน เพราะความไม่เชื่อ พระเจ้าต้องการให้ท่านเตรียมใจทำทุกอย่างที่พระองค์ต้องการ เหมือนกับบ่าวสาวที่งานแต่งในที่เมืองคานา ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 5 ถึง 8 ท่านที่รักเมื่อพระเจ้าทรงนำสถานการณ์ที่อยู่เหนือความเชื่อของท่านมาสู่ท่าน พระองค์ต้องการถวายเกียรติแด่พระองค์เอง ในเวลาเช่นนี้ไม่สำคัญว่าจะความเชื่อของท่านจะทำอะไรได้ แต่สำคัญว่าพระเจ้าจะทำสิ่งใดได้ ด้วยการเชื่อฟังของท่านและระดับความเชื่อที่ท่านประเด็นสำคัญ เมื่อสถานการณ์อยู่นอกเหนือความเชื่อของท่านหมด ให้มองไปที่พระเจ้าและทำทุกอย่างที่พระองค์ทรงบัญชา